สวัสดีครับต้าร์เรซซิ่งครับผม คลิปนี้จะมารีวิวไส้กรองอากาศแต่งของ FLEX กันนะครับ ผมจะมาใส่ก็จะเป็นของเจ้าเจียโน่ของผมเองลีกับเจียโน่เนี่ยจะใส่ด้วยกันได้ มาพูดถึงข้อดีของเจ้ากรองตัวนี้กัน เจ้ากรองตัวนี้สามารถถอดล้างแล้วก็ใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเทียบกับกรองเดิมโรงงาน เวลามันตันมันไม่สามารถล้างแล้วนำกลับมาใช้ได้ ต้องทิ้งอย่างเดียว ซึ่งตรงข้ามกับตัวนี้ตัวนี้สามารถล้างทำความสะอาดแล้วก็กลับมาใช้งานต่อได้ บวกกับใส่แล้วแรงขึ้นด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากถอดไส้กรอง หรืออยากใส่ไส้กรองแต่อยากให้มันแรงขึ้นเจ้ากรองตัวนี้ช่วยได้ ค่าตัวก็อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าบาท เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ อันนี้ผมเอามาใส่รถตัวเองนะ เพราะว่ารถผมมันใช้ ห้าพัน กว่ากิโลแล้ว ไส้กรองมันน่าจะเริ่มตัน เริ่มมีฝุ่นแล้ว ก็เลยเปลี่ยนให้เพื่อนๆชม คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวกรองเลดไป สอนวิธีการใส่กรองเลดสามารถย้อนกลับไปดูได้ ก็คือวันเดียวกันนี่แหละ แค่ถ่ายกันคนละเวลา แพ็กเกจหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ รุ่นของมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีเขียนบอกเลยเห็นปะลีดกับเจียโน่ข้างหลังก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ขนาดผ้ากว้างกว่าปกติทั่วไป สอง เท่า การันตีมานะ สามารถนำกลับมาใช้ได้ สิบ ครั้ง สิบ ครั้งก็หลายหลายหมื่นโลนะ more power นะครับทำให้แรงขึ้น แล้วก็ more air flow ก็คืออากาศเนี่ยเข้ามากกว่าเดิม มีวิธีขั้นตอนบอกนะ ไปดูกันเอาเองนะ stop คลิปแล้วไปดูกันเอาเอง อันนี้ภาษาไทย อันนี้ภาษาอังกฤษ อ่ะหน้าตาแพ็กเกจก็สวยหรูประมาณนี้ครับ แกะให้ดู วิธีการแกะก็ตรงนี้ครับ เหมือนกล่องโมเดลกล่องโช้คทั่วไปเลย ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มีไส้กรองมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีโบรชัวร์ของเขามานะครับ จะบอกเลยบอกสรรพคุณเลย stop อ่านกันเอาเองนะมาที่เจ้าตัวหลักของเรากันนะครับ เขาก็จะใส่ถุงมาให้นะ ถุงเขาก็จะสกรีนคำว่า FLEX มาเลยนะครับ นี่ใส่กรองเรา จะใหญ่กว่าของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอาของเดิมมาเทียบให้ดู เห็นปะหน้ากว้างนี่เยอะอยู่อะของเดิมนี่จะอยู่ประมาณนี้ เล็กกว่านี้นิดนึง อันนี้สามารถใส่จมูกเดิมได้ แล้วก็ใส่ยางเดิมได้ ซึ่งเจ้าตัวไส้กรองเนี่ยครับลีกับเจโน่เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ใส่ด้วยกันได้ ไอ้ที่ผมบอกเนี่ยคือตรงนี้มันสามารถถอดล้างได้นะครับ เป็นยางอย่างดีนะ พี่ๆท่านไหนที่ดูอยู่แล้วอยากอัปเกรดรถให้มันวิ่งดีขึ้น หรือแรงขึ้นดูแล้วไปซื้อกันได้นะฮะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมด้วยก็จะมีปั๊มโลโก้ FLEX ไว้ให้ ประมาณนี้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการรื้อหม้อกรองเลยดีกว่าไปขั้นตอนแรกครับ ยก U-box ขึ้นก่อนเหมือนเดิม เพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างใต้ ถ้าเป็นใครที่รถเดิมๆนะครับน็อตตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสอง แต่นี้ผมใส่เป็นน็อตแต่งน็อตยึด U-box จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ข้างในจะเป็นเบอร์สิบ สองตัว แต่ของผมมันไม่ได้ใส่นะครับ จะเป็นเบอร์สิบ สองตัว แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกเป็นหมุดทั้งหมด หก ตัวฝั่งละสามนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นน็อตแต่งหรือตามนี้เลยนะ พอไขน็อตแล้วก็ปลดกิ๊บเสร็จหมดเวลายก U-box ดูนะ งัดข้างหลังขึ้นก่อนทีละนิดแล้วก็ยกไปข้างหน้า ค่อยๆนะครับ แล้วก็ยกขึ้นประมาณนี้ จากนั้นมาดูตรงนี้ครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นกองยางแบบนี้ครับนี่ของเดิมจะเป็นยางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดฝากองที่มันยึดกับบังโคลนอยู่จะเป็นน็อตหัวไขควงนะครับ ค่อยๆไขนะระวังรูดนะ แล้วก็ตรงนี้ไขทั้งหมด สาม จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลายออกนะครับ จากนั้นงัดแบบผมค่อยๆนะ อ่ะ ยางมันจะออกมาประมาณนี้ พอไขตรงนี้เสร็จปุ๊บดึงสายระบายออกก่อนนะครับ จากนั้นมาฝั่งนี้ตอนที่ฝั่งแข้งครับมันจะมีน็อตยึดหม้อกรองเป็นเบอร์สิบพร้อมแหวนรองทั้งหมดสามตัวนะครับหนึ่ง สองและสาม สามตัวนี้เราต้องยิงออกใครที่ไม่มีลูกบล็อกแบบผมก็ใช้ตัวทีไขได้นะครับเป็นเบอร์สิบ สอง สามหน้าตาน็อตจะเป็นประมาณนี้ครับจะไม่ได้เป็นเกลียวตลอดนะก็จะมีแหวนให้แหวนไม่สามารถถอดออกได้นะครับห้ามลืมแหวนเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดไม่ใส่แหวนใส่เป็นน็อตแต่งแล้วไม่มีแหวนแบบเนี้ยมันจะดังนะครับกรองมันจะสั่นจากนั้นวิธียกหม้อกรองออกดูตามผมนะให้ใช้มือสองมือดันอ้าบางคนนิดนึงชึบ จากนั้นค่อยๆยกขึ้นนะครับ ค่อยๆสไลด์ขึ้นอ่า ค่อยๆนะครับ โอเค นี่ ประมาณนี้ครับหม้อกรองเราก็ออกมาแล้ว ผมจะเปลี่ยนไส้กรองด้วยแล้วก็จะเปลี่ยนตัวท่อกรองเลสด้วยจะซ้ำกันนิดนึงนะน็อตฝากรองเนี่ยครับจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทั้งหมดเจ็ดตัวนะแนะนำว่าใส่ให้ครบแล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่รื้อหม้อกรองออกมาแล้วแล้วลืมใส่กลับไปทำให้เฟืองท้ายแตกได้มาดูครับเพื่อนๆเห็นสายยางตรงนี้ไหมอันนี้คือสายระบายเฟืองท้ายมันจะเข้ากับตรงนี้สมมติเวลาเพื่อนๆประกอบกรองกลับไปแล้วสายตัวนี้ ไม่ได้อยู่ในรูนี้ถ้าน้ำเข้าฝุ่นเข้าเฟืองท้ายแตกแน่นอนครับน็อตหม้อกรองเนี่ยจะเป็นน็อตหัวแฉกเอาไขควงไขได้นะแต่ผมจะใช้เครื่องมือพิเศษของผมน็อตยึดฝาเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีดอกแบบนี้หรือสว่านแบบนี้ใช้มือไขเอาได้นะครับหรือตามผมได้เลยนะไม่เข้าใจจุดไหนคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ แยกไว้ให้ดีนะครับห้ามหายนะ ถอดมาก็จะประมาณนี้เห็นปะสกปรกเลยดูดิ ดำปีเลยตรงนี้ว่าดำแล้วนะที่ผมบอกนะครับรถวิ่งดีไม่ดีตรงนี้มีผลนะครับมันตันพอมันตันปุ๊บอากาศมันก็เข้าได้ไม่ทั่วถึงนะครับเหมือน feel คนเราจมูกตันอ่ะมันก็หายใจได้ไม่ทั่วถึงรถก็เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันเห็นปะดำปีเลยไส้กรองเดิมดูดิ มีขนขนอะไรด้วยไม่รู้เนี่ยไส้กรองเนี่ยครับจะมีน็อตยึดสามตัวนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ถอดออกนะครับน็อตเนี่ยมันจะเหมือนกับน็อตฝากรองเลย ผมเทียบไส้กรองให้ดูความกว้างของตัวไส้กรองเนี่ยครับต่างกันคนละเรื่องเลยอันนี้จะได้ยาวก็จริงแต่อันนี้จะได้กว้างความ flow ของอากาศจะต่างกันนะครับของเดิมเนี่ยจะ flow ได้น้อยกว่าแต่อันนี้จะ flow ได้เยอะกว่าลักษณะภายนอกเหมือนกันนะแต่ต่างที่ตรงนี้ผ้ากรองเนี่ยมันจะเป็นคนละแบบกันแล้วก็ความโตจะต่างกันนะครับเขาการันตีมาว่าตรงนี้โตกว่าสองเท่านะประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเรียกว่าจมูกกรองซึ่งผมจะถอดทิ้งเคยลองใส่แล้วมันวิ่งแปลกๆก็เลยจะถอดทิ้งหรือเพื่อนๆจะเก็บไว้ก็ได้แต่ผมทิ้งนะครับจากนั้นเพื่อนๆดูตามขอบนี้มันจะมียางอยู่สำหรับใครที่ใส่ไส้กรองผมแนะนำให้ใส่ตัวยางนี้ไว้แต่สำหรับใครที่ถอดไส้กรองทิ้งยางตัวนี้ต้องแงะออกเพราะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรบังอย่างเช่นไส้กรองเนี้ยเวลาเพื่อนๆขับอยู่ไอ้ยางตัวเนี้ยมันชอบปิ้นแล้วหลุดเข้าไปในลิ้นผมเคยโดนแล้ววาล์วคดเลยเพราะมันดูดเข้าเครื่องไปเครื่องอาจจะพังด้วยโชคดีก็อาจจะแค่สตาร์ทไม่ติดหรือคันเร่งค้างแต่จริงก็ไม่ดีเลยนะยางตัวนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันก็ทำความสะอาดมันหน่อยอันนี้ก็ผมก็เป่าไประดับนึงแล้วฝากรองมันจะเบาๆลงจากนั้นพอรื้อฝาเสร็จปุ๊บเราจะเห็นตัวไส้กรองแล้วซึ่งตัวไส้กรองเนี่ยจะมีน็อตยึดอยู่ทั้งหมดสามตัวจะมีหนึ่ง สอง สามพอเรายิงออกปุ๊บน็อตจะเหมือนน็อตยึดฝาหน้าเลยจะเป็นแบบนี้หัวไขควงแฉกเป็นเกลียวปล่อยสีดำๆแบบนี้พอถอดเสร็จปุ๊บเราก็เอาออกของผมแม่งตันรถแค่ ห้าพัน โลเองนะแทบไม่ได้ขับเลยนะยังไม่ถึงปีเลยแต่ดูดีดำปีเลยแค่ ห้าพัน โล เพื่อนๆคิดสภาพที่รถที่มันอายุใช้งานมากกว่านี้ดิดำปีเลยหน้าตาไส้กรองเดิมจะประมาณนี้ซึ่งเมื่อเทียบกับของ FLEX ของ FLEX จะเป็นประมาณนี้ครับกว้างกว่านะครับความยาวเนี่ยยาวพอๆกันยาวน้อยกว่าของเดิมนิดนึงแต่โตกว่าและกว้างกว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นพลาสติกแต่ของ FLEX เนี่ยจะเป็นยางแบบให้ตัวได้ของเดิมก็ทำการทิ้งไป ข้างในนี้ก็จะมียางกันน้ำอีกตัวหนึ่งเป็นยางของหม้อกรองไม่ต้องถอดออกอันนี้ผมทำการใส่กรองเลสเสร็จเรียบร้อยนะใครอยากดูวิธีการใส่กรองเลสก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้นะครับไส้กรอง FLEX ผมก็มีขายและกรองเลสผมก็มีขายนะเพื่อนๆจะสั่งกรองเลสไปใส่เองก็ได้หรือจะให้ผมเบิกหม้อกรองตัวนี้แล้วคว้านใส่กรองเลสไปเลยเพื่อนๆก็ประกอบเอาอย่างนี้เอานะครับแล้วก็นำไส้กรองนะครับใส่เข้าไปตามรอยเดิมเลยจากนั้นก็ยึดน็อตตัวไส้กรองนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปจะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ประมาณนี้ครับยิงแน่นระดับหนึ่งพอนะไม่ต้องแน่นมากเพราะมันเป็นยางมันไม่ใช่พลาสติกแบบของเดิมจากนั้นก็มาทำความสะอาดตรงนี้หน่อย เป่าฝุ่นออกแล้วก็ประกบเข้าไปอ่าประมาณนี้แล้วเราก็ยึดน็อตหม้อกรองจะมีเจ็ดตัวน็อตจะเป็นหน้าตาประมาณนี้น็อตยึดหม้อกรองกับน็อตยึดไส้กรองเนี่ยจะเหมือนกันก็ทำการยึดไป ยิงไปก่อนระดับหนึ่งแล้วค่อยมาไล่เก็บทีหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่มีแบบผมนะก็ใช้ไขควงไขมือเอาก็ได้ครับ อ่ะตัวสุดท้ายครับ ชึบเสร็จเรียบร้อยครับผมตัวหม้อกรองเราทำการใส่ไส้กรอง FLEX แล้วก็ตัวกรองเลสเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาประมาณนี้เห็นปะมียางกันน้ำให้นะครับยางมันจะรับขอบพอดีเลยซึ่งของผมเนี่ยจะบังตรงนี้ไว้ใส่หลบลิ้นด้วยนะเวลาใส่เดี๋ยวมันจะได้ยัดได้สุดๆนะครับตัวหม้อกรองประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปประกอบที่รถกันไปหลังจากเราคว้านหม้อกรองใส่กรองเลสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาประกอบหม้อกรองกับที่รถกันนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่ถนัดหรือไม่ชินจริงๆจะมองว่ายากแต่สำหรับผมผมทำทุกวันนะครับใส่กรองเลสทุกวันก็จะชินนะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งกรองเลสพร้อมยางกันน้ำนะครับซึ่งของผมเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้ทั้งคอลีดย่นและคอลีดเดิมแต่อย่างนี้ของผมเนี่ยจะเป็นคอเดิมไม่ย่นนะครับ เพื่อหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้คอลีดย่นเนี่ยมันหน้าตาเป็นไงมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงตัวแป้นนี้กับตัวคอเนี่ยครับมันจะแยกส่วนกันซึ่งของเดิมมันจะเป็นยางมันจะยืดออกไปแต่เนี้ยเราเอายางออกแล้วเอาตัวแป้นกับตัวคอเนี่ยมาเชื่อมติดกันมันก็จะย่นแบบนี้ครับ มันจะย่นเข้าไปหรือที่เรียกว่าคอลีดย่นหรือคอไอดีย่นนะครับมันจะทำให้อากาศกับน้ำมันมาเจอเร็วขึ้นรถมันก็จะอัตราเร่งดีขึ้นนะครับซึ่งเนี้ยเดี๋ยวตอนผมทำเข้า open เนี่ยเพื่อนๆได้เห็นแน่นอนนะครับอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยเผื่อบางคนไม่รู้จักนะว่าคอลีดย่นมันเป็นไงมันจะสั้นกว่าของเดิมนี่มาดูกันเทียบกับของเดิมตรงตัวช่วงยางเนี่ยครับหายไปหลายสิบมิลเลยนะประมาณนี้ครับเราก็มาดูวิธีการใส่กันครับวิธีการใส่นะครับดูนะใส่ตรงนี้นะครับใส่ใต้อยู่บอกเราก็ค่อยๆเข้าไป หมุนกองขึ้นก่อนนะแล้วก็ค่อยๆสไลด์เข้าไปนะครับ ใจเย็นๆนะเออ แล้วก็ง้างบางคนขึ้นนิดนึงอ่า จากนั้นมาดูตรงนี้ก่อนไอ้สายระบายที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ยเห็นปะ ต้องแง้มนะครับแล้วให้มันเข้ากับรูตรงนี้ นี่อ่ะ ดูนะ ชึบนี่มาดูตรงนี้ ผมไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะแต่ก็พยายามจะทำให้เห็นที่สุดนะครับมันจะเข้าไปอยู่ในรูพอดีห้ามลืมเด็ดขาดนะเดี๋ยวซูมให้ดูอ่ะ ต้องเข้านะครับห้ามไม่เข้าเด็ดขาดนะไม่งั้นเฟืองท้ายแตกนะพอเราใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเรามายึดน็อตหม้อกรองก่อนน็อตหม้อกรองจะมีเป็นเบอร์สิบแล้วก็แหวนทั้งหมดสามตัวนะครับเราก็ทำการติดตั้งกลับไปเอามือไขไปสักเกลียวสองเกลียวก่อนให้มันประคองอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดมันประคองไม่อยู่หรือมันเบี้ยวอยู่แล้วถ้าเกิดเราบล็อกยิงเลยเนี่ยมันจะรูดนะครับเกลียวมันจะรูดพอไขไปปุ๊บแล้วก็ยิง อ่ะเรียบร้อยครับแน่นละ จากนั้นก็มาดูที่ตัวกรองเลสต่อครับจะใส่กรองเลสก่อนก็ได้หรือใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้ผมใส่ตรงนี้ก่อนดีกว่าน็อตยึดบังโคลนกับตัวหม้อกรองจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นน็อตหัวไขควงนะครับเป็นเกลียวละเอียด แล้วก็จะเป็นหัวปีกแบบนี้นะครับมีปีกมีบูทซึ่งมันจะเป็นบูทใส่ตรงนี้เราก็ทำการไขกลับไปครับ จากนั้นมาดูที่ตัวกรองเลสครับถ้าเพื่อนๆไม่ชินนะมันจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าตัวกรองผมมันเนี่ยจะยาวเราก็ทำการคลายเข็มขัดก่อนนะเพื่อที่เราจะได้ดันตัวท่อยางเนี่ยเข้าไปข้างในก่อน คลายให้เข็มขัดมันรวมๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันฟิต เราก็ดันกรองเลสเข้าไปหน่อยแล้วก็ ซึ่งไอ้ตรงที่ผมเว้าไว้ตอนคว้านเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นปะร่องนี้มันจะเข้ากับตรงนี้พอดี ไอ้ตรงที่ผมเว้าเนี่ยมันจะพอดีกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะครับเราก็หมุนหาให้มันได้ระยะของมันนะครับสวยงามที่สุดและแน่นที่สุดนะครับดูด้วยนะว่ายางข้างล่างมันปิ้นหรือเปล่าห้ามปิ้นนะแล้วเราก็ทำการขยับกองเลสให้มันเข้าทรงที่สุดนะครับผมจะทำการยึดตัวนี้ก่อน ไขให้แน่นที่สุดนะครับชึบอ่าแน่นระดับหนึ่งละแล้วเราก็ไขตัวที่สองต่อ นี่พอมันแน่นปุ๊บเราก็เขย่าดู นี่เห็นปะแน่นละ อืมไม่หลุดแล้วนะ แล้วก็ตรงที่ว้าวมันจะมีเหตุผลของมันนะครับมันจะเข้าพอดีกับไอรูตัวตั้งอากาศของรถนะจากนั้นเราก็เช็คว่าอะไรครบหรือยังห้ามลืมสายตรงนี้ด้วยนะอันนี้คือสายระบายหัวเครื่องนะครับก็เสียบกลับไปจากนั้นก็สตาร์ทดู สำหรับรถใครที่เดินเบารอบสูงเกินก็ตั้งตรงนี้ได้นะครับ นี่ หมุนเข้าคือเดินเบาต่ำ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือเดินเบาต่ำ หมุนทวนเข็มคือเดินเบาสูง อ่ะ อย่างผมอะผมชอบให้มันเดินสูงสูง ผมจะตั้งให้มันเดินสูงสูงหน่อยอ่ะไล่หาหน่อย เอาไม่สูงมากอ่ะนี่ประมาณนี้ จากนั้นก็เช็คดู นี่ประมาณนี้ อ่าสวยงามนะครับ หลังจากเราประกอบกรองเลสและหม้อกรองเสร็จเรียบร้อยนะครับถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับคือการประกอบ U-box หลายๆคนหัวร้อนมากกับวิธีการประกอบ U-box นะเดี๋ยวผมจะสอนประกอบให้ดูวิธีใส่นะครับจับอย่างนี้แง้มประมาณนี้แล้วก็เอาหัวลงไปก่อนหัวเบาะนะไม่ใช่หัวคนนะอ่ะดูตรงนี้นี่ตรงนี้จะลงไปก่อนนะครับจากนั้นค่อยๆยกท้ายกดลงเอาน็อตออกก่อนเดี๋ยวน็อตมันไปขัด ชึบ นี่ ถ้ามันเข้ามันจะเข้าเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่เข้านะครับเพื่อนๆเอามือล้วงไปตรงนี้ล้วงไปตรงนี้หาตัวถังพักน้ำแล้วก็มาดูข้างบนเราก็ขยับให้ตรงนี้มันเข้าพอรู้สึกว่ามันเข้าปุ๊บเราก็ทำการเช็คตรงนี้ก่อนว่าบ่าน็อตตรงนี้มันตรงหรือเปล่าถ้ามันตรงแล้วตรงหน้าเข้าสนิทเราก็ยึดน็อตตัวท้ายได้เลยแล้วค่อยไปยึดน็อตตัวหน้าแต่อย่างของผมตัวเนี้ยมันเป็นน็อตแต่งก็ช่างมันนะครับเรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้แนะนำว่าดูตรงนี้ให้ตรงที่สุดนะครับถ้าเกิดมันปีนอยู่แล้วเราไปไขตรงเนี้ยมันจะงัดกันนะครับเดี๋ยว U-box แตกนะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ start test อีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดใส่กรองเลสกับใส่ไส้กรองแต่งไปเนี่ยอาจจะมีเสียงหัวฉีดดังนิดนึงเพราะว่าอากาศมันเล็ดลอดได้มากขึ้นเสียงก็ออกมาแต่ของเดิมเนี่ยมันเงียบก็จริงแต่ความแรงแตกต่างกับไส้กรองแต่งใครที่เคยได้ยินเสียงกรองก็จะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นมวลของมันนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแต่มันก็จะมีเสียงนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครที่ใส่ท่อผ่าอยู่แล้วมันก็จะไม่ได้ดังมากนะครับมันก็จะเสียงมันจะ soft ลงสำหรับวิธีการใส่กรองเลสและไส้กรองแต่งก็มีประมาณนี้ครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์สอบถามมาก็ได้ส่วนใครที่อยากได้กรองเลสหรือไส้กรอง FLEX เอาไปติดตั้งเองหรือจะให้ผมเบิกหม้อกรองขวานให้เสร็จสรรพแล้วเพื่อนๆไปติดตั้งเองแบบนี้ทักที่ Facebook ได้เลยครับนี่ขึ้นไปดู อ่ะ Facebook ต้าธนากรนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ TikTok ต้าเรซซิ่ง อ่ะและที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YouTube ช่องนี้ด้วยและที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมเป็นคนแรกๆนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย